สี่
พี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งหลายนักการเมืองไทยไม่มีอะไรมากกว่าสิบข้อนี้ ใครได้ยิน ฟังไว้ให้ดี เอาไว้สอนลูกสอนหลานหนึ่งฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดรอนสิทธิ์เพื่อนแทงหน้าแทงหลังหน้าด้านหน้าคนมือยาวสาวได้สาวเอาได้ฝากเมียเสียฝากเพื่อนเงื่อนเวลาอ้างฟ้าดินสิ้นศรัทธา
สิบประการ
โดนประการพอสิ้นศรัทธาปุ๊บแม่งก็มาใหม่แล้วไอ้เหี้ยฉกฉวยแย่งชิงมามาแล้วเห็นไหมอ่าอนาคตใหม่ฉกฉวยแย่งชิงผูกขาดตัดตอนลิดรอนสิทธิ์เพื่อนมันเป็นอย่างนี้ซ้ำซากเสมอ
สิบประการ
และในคุกคนสามประเภทมีใครบ้าง
สามประเภทคนแรกเลยนะคนจนอันนี้ว่าไม่ได้เพราะว่าบางทีก็ไม่ยอมไม่สู้ไม่มีตังค์จะไปสู้นะจ้างทนายสามหมื่นอุ้ยมาเอาที่ไหนสองคนโง่ นะมึงไม่รู้กฎหมายเลยฮะมึงทำไปอย่างนี้ได้ยังไงไอ้โง่สามคนดื้อ ใช่ไหมมึงไม่ฟังเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเขาห้ามมึงแล้ว
แล้วแบบนี้ประเภทไหน
นะ
แบบนี้ประเภทไหน
ผมอะผมคนดื้อ
อ๋อ
ส่วนมากนะคนมีตังค์มันจะลงดื้อ
ดื้อใช่ไหม
ดูดูดีดูดีหน่อย
ถ้า เออมันจะลงดื้อถ้าคนมีตังค์มันจะลงดื้อ
ไม่ พี่พี่ดื้อแล้วโดนโดนไปกี่ปีพี่
ผมโดนสองปีอ่ะรอบแรกปีสี่หกเดือนหนึ่งประกันไม่ได้ผมก็ไปในคุกไงเขาจะมีหัวหน้าห้องถามว่า
อ่า
โดนกี่รอบแล้วนะประกันนี่นับไหมนับด้วย
อ๋อ
<laughs> ประกันไม่ได้กันหนึ่งครั้งนะครั้งที่สองก็ปีสองปีโดนไปสิบเดือนครั้งที่สามโดนเดือนหนึ่ง
อืม
คือว่าครั้งผมสารภาพหมดนอนในคุกเนี่ยคุณเชื่อไหม
ครับ
ผมจะบอกให้นะ
ฮะ
เสียงอะไรคือเสียงสวรรค์รู้ไหม
เสียงอะไรพี่
เสียงกุญแจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไอ้ผู้คุมไง
อ๋อ
ก็แม่งนอนติดคุกกันอยู่อะไอ้เหี้ยมึงจะเซ้งที่นี้ไหมที่นี่ไอ้เหี้ยใครนอนก็ได้ประกัน
เออ อ๋อ
โอ้โห เซ้งกันใหญ่เลย
ฝากบอกไปอยู่
ใครนอนได้ประกัน
ฝากบอกกับคนที่พลาดพลั้งไปอยู่ห้องไหนน่าอยู่ที่สุด
อ่า
ห้องที่อยู่หน้าอยู่ที่สุดคือแดนหนึ่งห้องสิบเอ็ด คือแดนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าแดนสุขุมวิท
หมายความว่าไงพี่สุขุมวิท
แดนสุขุมวิทเอ้า
อ้าวเหรอ
แดนนี้แดนดีที่สุดอยู่สบายให้อยู่ห้อง
จริงดิ
หนึ่ง
สิบเอ็ดห้องสิบเอ็ดคือห้อง
ไม่
วี ไอ พี
ไม่เชื่อเราไปอยู่ดูดิ
ห้องสิบเอ็ด วี ไอ พี โอ้ก็ชักโครกอาบน้ำฝักบัวได้ทั้งคืน
อ๋อ
ถ้าห้องอื่นแม่งสองทุ่มก็ปิดแล้ว
โอเคโอเค
เออเพราะฉะนั้นนะถ้าอยู่หรือคือเขาก็ถามไงเฮ้ยทำไมผมไปไอ้ปอไปติดตาย
อ่าพี่จี
มึงรู้ไม่รู้เหรอ
โอ้
ศาลลงที่ไหนศาลมีคดีที่ไหนขึ้นศาลที่ไหนติดคุกที่นั่น
พี่จี
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้อยู่คุกนี่มันมี
พี่จีค่ะ
เอ๊ะนี่
พี่จี
เออ
ผู้ก่อการร้ายมาแล้ว
ผู้ก่อการร้าย
เออนี่ก็คุณคุณหน้า
เป็นนักข่าวอยู่เมื่อก่อนอยู่เพื่อนกัน
โอ้นี่คุณคุณหน้าเลย
อยู่อยู่เนชั่นก่อนครับพี่
ใช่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 
เออ
เล่นโทรด้วยกันไง
เออ
ก็นั่งเรียนอยู่ด้วยกันนะพี่
ฮะ
ก็นั่งเรียนอยู่ด้วยกัน
เออใช่ ใช่ไหมใช่เออคือคนเราเนี่ยนะเขาบอกสมองคนเราแม่งใหญ่กว่าห้องสมุดอะ
เหรอ เอาเหรอ เออเออ
เจอหน้าไปแล้วก็จำกันได้
ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อต่อเวลาอยู่ในคุกนี่มันต้องมีหลักในการอยู่ไงพี่
เออ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้
อยู่ให้เป็นนี่หมายถึง
อยู่เอาก็ต้องอยู่เป็นนะอยู่ในคุกอ่ะ
อ๋อ
อยู่ไม่เป็นก็เสียเงินนะดิเออ
อ๋อ โดนหลอกโดนหลอก
แล้วเย็นให้พอทำไมมึงไม่เย็นมึงจะออกไปได้เหรอไอ้ห่ามึงก็ออกไม่ได้
อืม อืม
แล้วต้องรอให้ได้
แถวๆเนี้ย
มึงจะติดกี่ปีมึงก็ต้องรอ
ต้องรอ ไม่มีโอกาส
แต่ถ้ากระสารนะผมมีสุภาษิต
อ่าสุภาษิต
นะ หนึ่งสู้ติดแน่
อืม
แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณ
อันนี้ confirm นะพี่มนต์เนี่ยพี่มนต์
เอาเอาเนี่ยเอาจริงไม่จริงอ่ะ เอาจริงๆนะคือศาลไทยเราเนี่ยมีข้อดีผมผมขออนุญาตนะวิจารณ์ศาลศาลมีข้อดีคือ mercy มีความเมตตา
อืม
ถ้ามึงเนี่ยนะยังสู้อยู่มึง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 คิดหรือเปล่าผมด่าคนในคุกมึง
เออ
มึงโง่หรือเปล่าเนี่ยมึงสู้แบบนี้มึงคิดว่าศาลเนี่ยไอ้ห่าเป็นใครเขาไม่จะไม่รู้ว่ามึงแหกตามึงโกหกอะไรเนี่ยมึงหัดดูหน่อยไอ้ห่ามึงโกหกพูดอย่างเงี้ยมึงไปสู้กับศาลนะไอ้เหี้ยมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ติดคุก
เออ ได้ แน่นอน
มึงรับดีกว่า
โอเค
ผมบอกว่ามึงรับดีกว่ารับมึงจะได้ครึ่งหนึ่งนะแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยมึงติดหนึ่งในสาม
เออ คือ
นะโดนไปสิบปีนะ
อืม
ติดไปประมาณสองสามปีก็ออกแล้ว
แล้วพี่กี่วัน
หนึ่งในสาม
ฮะ ผมสองปีโดนไปสิบโอ้ติดสิบเดือนสิบเดือนครึ่งผมมีอภัยสองครั้งทุกคนรออภัยหมด